การตรวจซ่อมระบบไฟสูงของ Computer PC นะค่อนข้างจะทำง่ายนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะซ่อมได้ด้วยตัวเองนะ อ่ะวิธีการตรวจเช็คนะครับ เช็คระบบไฟสูงโดยการตั้งย่านไดโอดมิเตอร์นะครับ จิ้มไปที่ตำแหน่งของ Connector Power 12 โวลต์นะครับ วัดด้านนอกจะเป็นไฟบวกนะครับ ด้านในเป็น ground ก็ ตอนนี้วัดทั้งด้านนอกและด้านในเนี่ยลง ground ทั้งสองฝั่งนะครับ ค่าไดโอดอยู่ที่ 0.0000 โวลต์ทั้งสองฝั่งทั้งในและนอก แสดงว่าไฟสูงช็อต 100%ครับ ชิ้นที่ถ้าเราถอด sink ออกมาเนี่ย สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นคือคอยถูกไหมครับ คอยคั่นกลางด้วย MOSFET แล้วก็ C ไฟสูง เราเช็ค C ไฟสูงเห็นไหมครับ ค่าไดโอด 0.000 โวลต์ทั้งสองฝั่งเมื่อเทียบกับ ground นะครับเมื่อเทียบกับ ground ค่าไดโอดเป็นศูนย์ทั้งสองฝั่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่า MOSFET high drive อาจจะช็อตนะครับ จุดเช็คอีก 1 จุดนะครับ นอกจากเป็น C ไฟสูงแล้ว เราสามารถเช็คที่ MOSFET high drive ขา drain ได้เลยนะครับ MOSFET ที่ห่างคอยมากที่สุดนั่นแหละ จุดไหนห่างคอยมากที่สุดคือ MOSFET high drive ครับ จิ้มไปเลยขา drain ก็คือขากลางๆนั่นแหละครับ จุดเนี้ยมันจะเชื่อมต่อกับ C ไฟสูงมันคือจุดเดียวกัน จิ้มตรงนี้ก็คือเหมือนกันนะครับ มีการช็อตเหมือนกันครับ เมื่อเทียบกับ ground ก็คือค่าไดโอดอยู่ที่ 0.000 โวลต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าอ่ะ MOSFET ตรงเนี้ยมันช็อต แต่ถ้าเราจะเช็คว่าเนี่ยคือ MOSFET high drive ช็อตจริง ๆ ใช่หรือเปล่าแบบเนี้ย เรายก CPU ออกก็ได้ครับ เพราะว่าค่าไดโอดตัวนี้เป็นค่าไดโอดของตำแหน่ง CPU สังเกตไหมเราวัดขาซอสอ่ะขา drain เท่าไหร่ ขาซอสก็ค่าไดโอดเท่ากันเห็นไหมครับ คือ MOSFET high drive เป็นช็อตอยู่แล้วก็ขาซอสจะเป็นจุดเช็คไฟต่ำแล้วไฟต่ำค่าไดโอดก็เป็น 0.00 โวลต์เหมือนกัน เพราะเนื่องจาก CPU ค่าไดโอดมันต่ำอยู่แล้วครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ช็อตก็ได้ เราต้องวัดเป็นโวลต์อีกทีหนึ่ง แต่ที่ผมจะแนะนำนี่หมายความว่า ถ้าเราอยากรู้ว่า MOSFET high drive มันช็อตจริงหรือเปล่าแบบเนี้ย เราสามารถที่จะยกหรือเอา CPU ออกได้ในกรณีที่ CPU มันถอดได้ถูกไหมถ้าเป็น Notebook มันถอดไม่ได้ แต่ถ้าเป็น Computer PC มันถอดง่ายเราก็ถอดก่อน ถอดแล้วเราไป recheck ที่ตำแหน่ง C ไฟสูง คอยขั้นกลาง MOSFET และ C ไฟสูง หรือไม่ก็ขา drain ของ MOSFET high drive ถูกไหม ค่าไดโอดมันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนไม่ช็อตละ อ่ะมันไม่ใช่ 0.00 แล้วเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยค่าไดโอดอยู่ที่ 0.07 โวลต์นะ แต่ถ้าเอา CPU ใส่คืนกลับเข้าไปเนี่ย ค่าไดโอดของไฟสูงก็ขึ้นเป็น 0.0000 โวลต์เหมือนเดิม อันนี้ CPU ช็อตใช่ไหม ไม่ใช่ครับ นี่คือค่าไดโอดของ CPU ที่ไปโผล่ที่ C ไฟสูงให้เราเห็น แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ MOSFET high drive มันช็อตนะครับ สูตรง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เช็คแค่ว่าถ้าเอา CPU ออกแล้วค่าไดโอดเปลี่ยน แสดงว่า MOSFET high drive เนี่ยมันช็อตอยู่ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับ CPU เพียงแต่ว่าถ้าเราจะ จ่ายไฟหาตัวช็อตนะเราต้องทำการ safe load ก่อนนะครับ ก็คือบริเวณเนี้ยจุดที่เป็นคอยทั้งหมดเนี่ยมันพ่วงกันหรือเปล่า เพราะว่าเอาตำแหน่งของคอยของ CPU เนี่ยมันจะพ่วงกันครับ เพราะงั้นถ้าเราวัดคร่อมระหว่าง C ไฟสูงกับ MOSFET ตำแหน่งขาซอสทุกตัวมันเชื่อมกับคอยอยู่แล้วใช่ไหมมันจะขึ้น 0.00 โวลต์หมด แสดงว่ามันเชื่อมกันหมด คือคอยทั้ง 4 ตัวเนี่ยเชื่อม แต่ถ้าเราวัดขาซอสเทียบกัน ขาซอสทุกตัวมันก็เชื่อมกันหมด ถูกไหม คอย 2 จุดนี้อันนี้ไม่แน่ เพราะเรายังไม่ได้วัด แต่ว่า 4 จุดเนี้ยมันเชื่อมกันหมดแน่ถูกไหม จริงๆถ้ามันเชื่อมกันหมด 6 จุดเราก็บัดกรีจุดใดจุดหนึ่งลง ground ไว้ก็ได้ ก็คือ save load ในการบัดกรีคอยลง ground นะครับ เพราะคอยเป็นจุดที่ ไฟจ่ายให้กับ CPU ถูกไหมแล้วก็ load อื่นๆ ถ้าเรา save load โดยบัดกรีตำแหน่งคอย ทุกจุดที่มันพ่วงกันอยู่นี้ลง ground ไว้ ไฟมันก็เข้าไปที่ load ไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องผ่านคอยแล้วก็ไปลง ground แบบเนี้ย ตำแหน่งนี้นะครับ ผมวัดให้ดูว่าคอยแต่ละจุดพ่วงกันไหมเห็นไหมพ่วงกันนะ ค่าไดโอด 0.00 โวลต์ถึงกันหมดถูกไหมคอย 4 จุดนี้พ่วงกัน เพราะฉะนั้นเรา save load จุดใดจุดหนึ่งคอยจุดใดจุดหนึ่งลง ground ไว้แล้วกลับไปแทงไฟ อันนี้คือการ save load ทำเหมือนซ่อมการ์ดจอ ซ่อม Computer PC หรือซ่อม Notebook ก็ทำเหมือนกันนะครับกฎเดียวกันง่ายๆนะถ้าคิดเยอะเนี่ยมันจะซ่อมยากครับ อันนี้มันง่ายๆเลยครับ ก็คือเราต้องการ save load ก่อนบัดกรีคอยลง ground ไว้ แล้วกลับไปแทงไฟ คราวนี้ เราต้องจำจุดที่เราแทงไฟไว้ ว่าต้องแทงเข้าด้านไหน เพราะว่าเวลา save load เสร็จเนี่ยมันจะลง ground สมบูรณ์ทั้งสองฝั่งแหละ เราจะไม่รู้ด้านบวกด้านลบอยู่ตรงไหนถูกไหม แต่เอาง่ายๆ เราจ่ายไฟเข้าขา drain ของ MOSFET high drive ไปเลย ไม่ต้องดูขั้วบวกขั้วลบถูกไหมล่ะ เพราะว่าขา drain ของ MOSFET high drive เนี่ย มันเป็นไฟหลัก 12 โวลต์ที่เข้าไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้า save load เอาลวด ตะกั่วหรืออะไรก็ได้เชื่อมตำแหน่งคอยนี้ ลงกับ ground ไว้กับรูน็อตหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันลง ground ไปเลย เพราะฉะนั้นเรากลับไปแทงไฟมันก็ safe ละ CPU ไม่พังละหรือไม่ก็ load อื่นๆ ที่อยู่ในนี้มันไม่พังหรอกนะครับ เพราะว่าเราต้อง save ไว้ก่อน ทีนี้เราก็กลับไปแทงไฟ เข้าที่C ไฟสูงหรือไม่ก็ตำแหน่งของขา drain ของ MOSFET high drive ขากลางๆแล้วครับของ MOSFET ตัวแรก MOSFET ที่ห่างคอยที่สุดจำได้ใช่ไหมครับคือ MOSFET high drive แทงไฟเข้าไปตรงนั้น เดี๋ยวก็จะมีตัวร้อนขึ้นมาอีกนะครับ มีการกินกระแสและมีความร้อนเกิดขึ้น เราไม่จำเป็นต้องแทงไฟเยอะก็ได้ครับ เอาประมาณ 1.05 โวลต์ก่อน ถ้ามันไม่ค่อยร้อนมากก็ หรือกินกระแสต่ำก็เพิ่มแรงดันขึ้นไป นะครับ แต่ก็ไม่ควรเกิน 1.5 ถึง 1.8 โวลต์แล้วกัน โดยประมาณนะครับ ไม่น่าเกินนั้น ก็เจอแล้วแหละ นี่ผมใช้แรงดันแค่ประมาณ 1.05 โวลต์นะครับ ก็มีการกินกระแสสูงถึง 3 แอมป์กว่า ก็น่าจะเจอตัวที่อุ่นแล้วครับ MOSFET high drive ตัวที่ช็อตจะอุ่นขึ้นมา มันพ่วงกันอยู่หลายตัวนะครับ เราถึงต้องทำการ save load ถ้าเราจะยกดูทีละตัวก็ได้ แต่ผมบอกว่ามันเสียเวลา การจ่ายไฟเข้าไป มันก็จะเจอตัวที่เสียแบบชัวร์ๆ 100%จริงๆนะครับ แล้วก็ ตรงเป๊ะก็คือความร้อนขึ้นบริเวณไหนก็คือตัวนั้นนะครับ อันนี้คืออินฟราเรดผมจับแล้วความร้อนขึ้นบริเวณนี้ ตัวซ้ายสุดด้านบนนะครับ ง่ายๆครับ เราก็ยกออกมาแล้วก็ไป recheck ก็ได้ ยก MOSFET high drive ออกมาก่อน แล้วก็ไป recheck ตำแหน่งของ MOSFET high drive ที่ยกนั่นก็ได้นะครับ ตำแหน่งขา drain มันก็อยู่ ด้านนอกสุดอยู่แล้วถูกไหมเราวัดตรงนั้นเอาก็ได้ ตรงส่วนที่เรา save load ไว้เนี่ยยังไม่ต้องเอาออกนะครับ เผื่อว่ายกผิดตัวยังไม่ใช่นะครับ จะได้แทงใหม่ อันนี้เรายกออกไปเราไป recheck ก่อนนะครับ recheck ตรงขา drain นี้ก็ได้นะครับ ขากลางของ MOSFET ตัวที่ห่างคอยที่สุดถูกไหมก็คือตัวบนนั่นแหละ จิ้มขากลางนั่นแหละนะครับว่า ค่าไดโอดเนี่ย มันสูงขึ้นกว่า 0.00 โวลต์ขึ้นมาหรือยังแบบนี้นะครับ เราเช็คตรงนี้ขา drain นี่แหละนะครับ ค่าไดโอดตอนนี้อยู่ประมาณ 1 โวลต์กว่าๆสูงขึ้นมาแล้วครับ ไม่ใช่ 0.000 โวลต์แล้วนะครับ แสดงว่า มันไม่มีการช็อตแล้ว แล้วก็เช็คตรงตำแหน่ง connector 12 โวลต์นะครับ ด้านนอก มีค่าไดโอดที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ เหมือนกันครับ เช็คจุดนี้กับเช็คขา drain ของ MOSFET high drive เนี่ยเหมือนกันนะครับ แถว แถวซ้ายมือนะครับ แถวล่างนี่แหละค่าไดโอดเป็นศูนย์เพราะมันเป็น ground ครับ อันนี้เป็นไฟบวกแล้วก็นี่เป็น ground นะครับ ก็ปกติแล้วครับ ทีนี้ที่เรา save load ไว้ก็บัดกรีออกนะครับ บัดกรีออกให้เรียบร้อย แล้วก็ ไปเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เข้าไป หลังจากเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เข้าไปแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ recheck ครับ เช็คซ้ำอีกรอบ ไม่ใช่ไปเอา MOSFET high drive เสียๆมาใส่อีกนะ มันจะขึ้นช็อตอยู่นะครับ ถ้า recheck แล้วมันจะหาย อันนี้ผมจะวัด MOSFET ตัวที่ยก ออกไปเนี่ยให้ดูก่อนว่ามันช็อตจริงๆนะครับ วัดคร่อมระหว่างขากลางฝั่งนี้กับกลางฝั่งนู้น จะได้ไม่โดนขา gate นะครับ มันมีขา drain กับขาซอสนะวัดมันจะได้ 0.00 โวลต์ ทั้งสองฝั่งนะครับไขว้สายมิเตอร์ก็ขึ้น0ทั้งสองฝั่งนะครับ จับแน่นๆนะจับไม่แน่นก็มีค่าไดโอดอยู่นะครับพอจับแน่นๆอ่ะขึ้นศูนย์สองฝั่งอ่ะเรียบร้อยเลย คือ MOSFET ตัวเนี้ย มันช็อตไปแล้วนะครับ ก็ไปหา MOSFET ตัวอื่นนะครับ จากซากบอร์ดอะไรก็แล้วแต่ตำแหน่งเดียวกัน สเปคมันแทนกันได้อยู่นะครับ เป็น MOSFET N channel ทั้งหมดอยู่แล้วก็เอามาเป่าแทนนะครับ เป่า MOSFET ลงไปแล้วอย่าลืมนะครับ recheck อีกครั้งหนึ่งคือเช็คซ้ำอีกครั้งนะครับ ต้อง ไม่มีการช็อตนะครับ ไม่ใช่เอา MOSFET เสียมาใส่นะ การตรวจเช็คระบบไฟสูงก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราเล็ง C ไฟสูง หรือว่า MOSFET High Drive นะครับ ง่ายๆ เราตั้งย่านไดโอดของมิเตอร์ดิจิตอลเรานะครับแล้วใช้สายสีดำนะครับ จับที่ ground จริงๆ ใช้สีแดงจับที่ ground ก็ได้ ค่าไดโอดจะเป็น 0.5 โวลต์ครับ แต่สำหรับผมถนัดใช้สีดำจับ ground เพราะว่าค่าไดโอดเนี่ยของระบบไฟสูงอย่างโน้ตบุ๊กบางทีมันจะเป็น OL ครับ มันดูง่ายไม่ต้องจำแบบนี้ครับ เราดูว่าเป็น OL แต่ถ้าของ Computer PC นะประมาณ 1 โวลต์ขึ้นไปถึง 2 โวลต์ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ